สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนห้องจื้อสั้นทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมนะคะในการเรียกว่าครั้งก่อนเราทำกิจกรรมในภาคปฏิบัติของผู้ชายนะคะ ในท่าทางบุคลิกภาพนะคะ ค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะเราจะมาเจอกันนะคะ ในภาคปฏิบัติของการแสดงออกซึ่งบุคลิกภาพของผู้หญิงในท่านั่งนะคะ เดี๋ยวเราได้มาชมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกิจกรรมในการท่านั่งของผู้หญิงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะการท่านั่งของผู้หญิงเวลาเราไปที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะคะในการเรียกว่าสถานที่ที่เราต้องให้เกียรติแล้วก็ให้ความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นสถานธรรม หรือสถานที่ในราชการนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ อย่างแรกนะคะในตอนท่านั่งของเรานะคะ คือการที่นั่งให้สบายที่สุดนั่นก็คือเราจะต้องนั่งให้ไหล่ตรงแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ค่ะ ยืดตัวตรงเราจะไม่นั่ง เอาหลังไปพิงพนักเก้าอี้นะคะ มันจะทำให้ไหล่ของเรานั้นงอนะคะ ตัวเราจะงอ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเราจะตรงนะคะ เมื่อข้างบนเราเรียบร้อยโอเคแล้วค่ะ เป็นช่วงตั้งแต่ที่เรานั่งลงไปนะคะ ขาของเราทั้งสองข้างหัวเข่าเราต้องชิดกันนะคะ แล้วก็เท้าของเรานะคะ จะต้อง ตรงลงไป แล้วก็เท้าชิดกัน แล้วก็ เท้านี้ต้องคือเหยียบเต็มฝ่าเท้าบนพื้นน่ะทั้งสองข้างนะคะค่ะ แล้วทีนี้มาถึงว่ามือของเรานะคะ มือของเราถ้าหากว่าเราสามารถใช้มือซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้เอาแล้วแต่ที่เราถนัด มันจะช่วยทำให้ เรียกได้ว่านะคะ เป็นท่าที่เรียบร้อย แล้วก็มองดูแล้วนะคะ สง่าแล้วก็ภูมิฐานนะคะ ค่ะ ทีนี้พอเราได้อ่านการนั่งของเราเมื่อเรานั่งตัวตรงแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเห็นไหมคะ เป็นท่านั่งที่สบาย แล้วทำให้เวลาเรานั่งแล้วนะเรามองโดยภาพกว้าง หรือว่าเรามองดูการนั่งฟังการบรรยาย หรือนั่งฟังการประชุมนะคะ ค่ะ ก็จะสามารถทำให้เรานั้นน่ะคือเป็นการให้เกียรติกับคนที่บรรยายนะคะ คนที่กำลังคุยแล้วก็สนทนากับเรานะคะ ค่ะ ทีนี้พอเรานั่งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะบางทีผู้สูงวัยเนาะ คนที่ร่างกายไม่ค่อยเขาเรียกว่าเราอาจจะ รู้สึกปวดเมื่อยนะ เราก็อาจจะมีการผ่อนคลายนะคะ ค่ะ ทีนี้การผ่อนคลายของเราเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เราจะหันนะคะเฉียงตัวเองนะคะ มาทางนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะนั่งเฉียงมาทางด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะคะ โดยที่เฉียงตัวเองนะประมาณ ไม่ต้องถึง สี่สิบห้า องศานะคะ นิดๆนะคะ แล้วก็เท้าของเรานะคะ ก็ยังชิดกันแต่หัวเข่าเราเฉียงมาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นทำให้เราผ่อนคลาย ถ้าเกิดว่าเรานั่งท่านี้แล้วเรารู้สึกปวดเมื่อยนะคะ เพราะว่าการกดทับใช่ไหมคะ มาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทีนี้เราก็อาจจะค่อยๆหมุนตัวเองนะคะ เฉียงไปทางด้านโน้นนะคะ ค่ะ แล้วแต่ว่าหน้าของเรานะคะ ใบหน้าของเราต้องหันไปดูนะคะ ก็คือต้องหันเข้าไปตรงที่ คู่สนทนาหรือว่าคนที่เขากำลังบรรยายหัวข้ออยู่นะคะค่ะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าการนั่งที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะคะท่านจะลองดูว่าเท้าเนี่ยก็จะชิดกันนะคะหัวเข่าชิดกันแล้วก็เฉียงองศานิดนึงนะคะขามือก็ยังเหมือนเดิมใบหน้าของเราก็ไม่ได้หันออกไปจากทิศทางการมองของเขาเรียกว่าใน ของอาจารย์บรรยายหรือคู่สนทนาของเรานะคะก็เป็น เรียกว่าเป็นท่าที่สง่างามนะคะเราก็ได้ดูนะคะในท่านั่งที่ถูกต้องแล้วนะคะค่ะต่อไปเราก็จะมาดูท่านั่งที่เราทุกคนเคยนั่งกันเป็นประจำแล้วก็เป็นคิดว่าเป็นการปกติของเรานะคะ ก็ส่วนมากแล้วนะคะเวลาเราไปนั่งที่ไหนเราคิดว่าเป็นท่านั่งที่ผ่อนคลายของเรามากที่สุดนะคะเราก็มักจะมาเป็นยังไงคะจะนั่งท่านี้มีใครบ้างเคยนั่งท่านี้กันบ้างนะคะหัวเข่าเราจะแบะออกจากกันเท้าก็จะแบะออกจากกันนะคะหลังเป็นยังไงคะหลังก็จะเอนพนักใช่ไหมคะอันนี้จะทำให้เรารู้ ทำให้ทุกท่านมองดูว่าถ้าท่านั่งแบบนี้ท่านว่าสง่างามไหมคะ นะคะทีนี้บางท่านนะคะนั่งเอนไปเอนมาเป็นยังไงคะเริ่มง่วงใช่ไหมคะเริ่มง่วงบางท่านนะคะก็จะเอานะมือกอดอกใช่ไหมคะอ่ากอดอกอ่ากอดอกแล้วก็ส่วนมากนะคะก็จะยื่นเท้าไปข้างหน้า แล้วก็ไปไงคะไปเหยียบนะคะไปเหยียบขา เก้าอี้อีกอีกข้าด้านหน้าที่เขานั่งต่อกันนั่นน่ะค่ะบางคนก็ไขว่นะคะ ไขว่เท้าค่ะไขว้เท้านะคะอ่าค่ะไปเหยียบเอาข้างหน้าก็มีนะคะซึ่งท่าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นท่าที่ เราไม่เหมาะสมไม่สมควรนะคะที่จะทำเพราะมันทำให้เวลาเราสนทนากับคู่สนทนากับเราก็เหมือนกับเราไม่ให้เกียรติกับคู่สนทนานะคะและยิ่งเราอยู่ในห้องประชุมนะคะหรือก็ มีการบรรยายนะคะในหัวข้อหรือหลักธรรมต่างๆนะคะการนั่งท่านี้ก็คือว่าไม่ให้เกียรติกับผู้บรรยายนะคะแล้วก็ไม่ให้เคารพต่อสถานที่นะคะซึ่งพวกเราผู้บำเพ็ญธรรมนะคะที่เรากำลังฝึกฝนในการปฏิบัติบำเพ็ญธรรมนะคะจะต้อง เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ จะต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะค่ะเรียกว่าเราต้องมีสติกลับมาทุกครั้งนะคะ
Action.
ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะเราก็ได้เห็นท่านั่งที่ผิดนะคะซึ่งเป็นท่านั่งที่ไม่ถูกต้องนะคะแต่เราก็ได้เรียนรู้ท่านั่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็นำท่านั่งที่ถูกต้องนั้นไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะคะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าท่านทั้งอาวุโสทั้งหลายนะคะอยากจะเข้ามานะคะรู้ว่าเรานั้นมีกิจกรรมนะคะรายการอะไรที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านในครั้งต่อไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านอย่าขาดชั้นเรียนนะคะเรามาจะเจอกันทุกครั้งนะคะของ ครั้งต่อไปนะคะค่ะขอบคุณ อาวุโสทุกๆท่านค่ะ